ยิง
back up back up เออ back up ไป back up back up
ยิงไปยิงไปยิงไป
ไม่แล้วเนี่ย
back up ไปเพื่อน back up ไป
เอา
ไอ้รถรถไฟบ๊อบไปเนี่ย
back up
โอ้ย
มาแล้ว
ว่าจะมาสอนการต่อยนะคะ
แถวอาจจะยิ่งสักมาวะ
นี่นะคะดูการต่อยไม่ได้ส่วนตัวเลย
วันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา
คุณผู้ชมเจ้าขาลงวันนี้ค่ะ
อย่าดอกทองกับกูกันนี่
ไอ้พี่เจษ
คุณผู้ชมเจ้าขา
เดี๋ยวสอนอีกเอาว่า
คุณผู้ชมเจ้าขา
อะไรอะไร
เออเดี๋ยวมีคำบอกทำอะไร
โดนโดน
กูทำไมเนี่ย
คุณผู้ชมเจ้าขา
โอ้อย่าเพิ่งขึ้นอย่าลงไงโบรว้า
เอา
ไม่หมดใครวะ
คุณผู้ชมเจ้าขาดูสิคะ
เฮ้ย
มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
เอาไอ้เหี้ย
นี่คุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้มาเราอ่ะ
มันเป็นปลาดูกระจกไงวะ
ตายซะ
มีผมค้างอยู่
โอ้ย
อ้าว
เอา
โอ้ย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 
โดนซะบ้าง
มีวิธีเดียวที่จะสยบเขาได้แล้ว
โอ้ย
แล้วนี่มึงแกล้ง เอ เอฟ เค ไม่ได้ไอ้ไอ้หนอน
อันแน่อันแน่ใครจะเล่นกู
เฮ้ย
มานี่มานี่เมื่อกี้ทำอะไรไว้
ไฟนาดูเป็นโตไฟนาดูเป็นโต
อ้าว
ไอ้ผมเป็นตัวประกันเนี่ย
ไอ้สัส
เนี่ยมันเป็นปลาปักเป้าแล้วสิพาย
ไอ้เหี้ยคอจะหักเอาเพราะไอ้เนี่ยแหละ
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยจับไม่ได้ดิจับไม่
เอาลงที
กูจะโอ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้โอ้ยโดนระเบิดทีหลุดหมดเลย
นี่โอ้ย
โอ้ยลื่น
ยิงไอ้
อย่าทำอย่างนั้น
อุ้ย
โอ้โห
หมัดขวาตรง
ไอ้เหี้ยต่อยทีคอไม่หักกระบุนแล้วเมื่อกี้
เหี้ยบินเลยแบบ
กูดัก
ขอได้ไหมโอ้โหแสดงว่าไม่ให้
นี่แน่เฮ้ยนั่นของโปรดพี่ป้า
ไม่ให้
อย่าโยนลงไปอย่าโยนลงไป
ไม่ให้ใช้
คุณผู้ชมเจ้าขา
แล้วทำไมภูมิมันลงไปอย่างนั้นน่ะหรือว่าอ๋อไอตัวลงหนแน่เลย
ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ใครวะไอ้สัตว์ คุณผู้
โอ้ไฟไฟ
เสียใจด้วยคุณผู้ชมเจ้าขา ขึ้นมาเหรอ
อันนี้มึงอะไร
โอ้ พี่
โอ้ย
จะเอาสักกี่ขวดเฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
โอ้ ลงไปแล้วอ่ะ อันตรายว่ะ
มีกี่ขวดวะเนี่ยเยอะ
เว้นโอ้
เฮ้ย มึงเล่นอะไรเนี่ยคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยลงมาด้วยเหรอใจปั้มจัง
เฮ้ย หยิบผิดอัน หยิบผิดอัน
ยา อืม
ไม่ปล่อยฉันก็ได้
ตีตัวตัวเอง
พี่แม่ดีเคนี้ปะเนี่ย นี่ไอดีเคคอมพีทอะ
ยังไม่อยู่
โอ้ย
นึกยังไม่ว่า ใจเย็นน้อง
ตัวนี้เขามาทุกลีกเลยนะดีเคคอมพี
โอ้ยเหี้ย
เอ้าเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยเหนื่อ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 ยโอ้
เหนื่อยจริงแหละ ได้เวลาฮีโร่
โอ้โห
เฮ้ยพี่ตายแล้ว
ฉันก็ตาย
เสียใจด้วยพี่ผมยังไม่ตาย
โอ้
ไปฉันก็ตาย
มาแด้
เฮ้ยเอ้า เลยเลยป้าย
โอ้
คุณผู้ชมเจ้าขา
ไอ้คู่
มันเลยป้าย
ใครเรียกผมไอ้ทู่นะ
มึง
ผมไม่ใช่ไอ้ ทู่
ผมยืนนิ่ง
ผม พี่ไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวนะตลกไปเถอะ
ส่วนตัวเอาแต่กูส่วนตัวล้วน
เหี้ยต่อยทีทะลุแม่
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
ช่วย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 
โอ้ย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 
โอ้ย
ไปไหนจ๊ะ
ไอ้สัตว์
ไปไหนจ๊ะ
การพรเพื่อนพรเพื่อน
เฮ้ย
แน่ อ๋อ
เด็กเครื่องวะ
ไอ้ไบค์อีเหี้ย
อ้าว
จะมามาหน่อยแล้วมันบอด
ใครตายแล้วเชิญที่
นั่นมันบอดไม่ใช่กู
คุณผู้ชมเจ้าขา คุณผู้ชม ลงมาค่ะลงมา
โอ้โห
ไอ้ใบคุย
เป็นไงวะ มันจะขึ้นไปภูมิอยู่มันจะขึ้นไปภูมิอยู่ห้องอยู่เลย
อันต้องจบอ่ะมันจนกว่าตัวผมจะระเบิดอ่ะที่ไม่ใช่กูอ่ะ ฆ่ามัน
วัวปลามาให้เพื่อนโอ๊ย
แล้วกดจอย game
เฮียเก็บไว้เถอะ
เฮ้ยไม่มีรหัสด้วยรหัสอะไรวะพี่
อ่าเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง รหัสหนึ่งสี่แปดสี่
หมดอาวุธ
ได้แล้วพี่ กำลังกลับไปอ่ะ ไอ้แม่
โว้ย
แม่
โอ้คอมโดนยึดอะไรวะ
อูกะ
ไปซื้อโน้ตบุ๊กมาพี่
โอ้เมียโดนยึดอะไรวะให้ขายวะเนี่ย
เอาตามมาเด็
เว้ย
โอ้
ส่งตามมาเลย ติกา
เอากูตายแล้วนี่หว่า
กูจะอยู่ให้อ่ะ game นี้โอ้โหตาสายตาวิเดียวก็ตายได้ ว้าว
เอา
เอา
อะไรของพี่เนี่ย
คอนเทนต์แหละ
นั่งเพลินไปหน่อย
อยากอยากเล่นนานๆแหละ
โอ้ยนี่เพิ่งแมตช์สามเองไอ้นี่เหรอ
แม่ง
แล้วทำไมล่ะ แล้วทำไมน้องแล้วทำไมน้อง ไปไหนมึงไปไหน มึงไป
กันตื่นตื่น
พี่ตื่นแล้ว
ยกกูจบเหรอ ไอ้น้อง เฮ้ยเหี้ยละ
คุยอะไรล่ะคุยอะไรล่ะ
เฮ้ยไอ้เจ๊จุกนี่
เฮ้ย
โอ้โห
สวัสดีฮะขอขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย
มีทางเดียวต้องปลดอาวุธมัน
แน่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 
เอา
โอ้ยเหี้ย
ไม่ต้องเดิน เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่เฉยๆนะ
นิ่ง
โอ้อ๋อ
อ้าว
เฮ้ย มึงโอ้โห เฮ้ย
ไปดึงมันดิดึงมันดึงมัน
อย่าอย่าเดิน
หมดแล้วหมดแล้ว
กูยังอยู่
ลงมา ลงมา
หนีตาย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาพี่ปลาไปไหนอะยังอยู่โอเค
เดี๋ยวมันจะบูสลี
อย่า
เฮ้ย
ปล่อยผม
อ่า
เอามานั่นแหละ
อะไร
เข้ามุมเหรอเข้ามุม
เอาเลยครับเต็มที่
โอ้ย
โอ้ย มาไงวะ เข็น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  เข็น เข็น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 ไว้
เอาพลาดแล้ว
อะไรเนี่ยโอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยนี่มันตายไวอย่างว่าคุย
โอ้ย
ไม่ตื่นแล้ว
โอ้ย
โอ้ตายเลย
ไม่
ไปนาดูเบนโต
เฮ้ยลงแล้วไม่ตายด้วยว่ะ
จะเอาบอลแรง
โอ้ย
เดี๋ยว
เอ้าเจอของดีเจอของดี
เฮ้ย
โอ้ย
เออรอบปรงประชนเหรอ
โอ้ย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 
โอ้ยใครมันปามาวะ
พี่พี่ว่าเราจะร่วมมือกันได้ไหม
กูจะสะเด็ดที่มันติดขากูออกมาเนี่ย
มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ยิงยิงเชี่ยนักหนาเนี่ยฮะ โอ้ย
ตีไม่ได้อ่ะ มันบาลานซ์ไม่ได้
เอาเอาเอารอบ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 ทำร้ายเหรอรอบทำร้ายเหรอ
แบะ
โอ๊ย เหี้ย ตายเลย
โอ้ตายเฮีย
ไอ้การมึงลงมาช่วยกูก่อน
อะไรไหน
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
เล่นมันสอง
ลงมา
ลงมาก่อน
ลงมาแล้ว
มันจะชนะแล้ว
โอ้ย
ตีก็ตีไม่ได้
โอ้ย
โดนด้วย
เออ
อ่ะมึงมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นนุ่นขึ้นมันยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้
เดี๋ยวไปเล่นด่านอื่นแล้ว
เฮ้ยด้านอื่นไร
เออ
โอ้โหของแถมเยอะเหลือเกิน
เอ้า ไม่ เรียกขึ้นมา
มันมีคนรอบปองประชนด้วย เฮ้ยเจอแล้ว เนี่ยแหละ เนี่ยแหละกุญแจแห่งชัยชนะ
ว้า
กุญแจหลุดมือแล้ว
ยังโอ้ย
โอ้
ยังเอออ่ะจัดการเองแล้วกันนะ
ลุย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 
เมื่อไหร่จะจบเลยเฮีย โอ้โห
โอ้โหกล้วยไรหนาวเนี่ยเฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
ตาย
โอ้ยตัดเว้ยอะไรนะ โอ้
ขึ้นมาเอาเรียบร้อย เล่นต่อเล่นต่อนะจ๊ะ
อยู่ยาวๆอีกเฮ้ยขี้ ขี้กูโห
ไอ้ของดี
ยายาอู้
โอ้โหเริ่มมาก็ตีก่อนเลย
โอ้
ว้า
ไม่อยู่แล้ว
อุ้ย
โอ้ยตาย
เอ้า ฆ่าตัวตายเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้า
โดดลงไปเฉยเลยเพื่อน
ก่อนได้ไหมอ่ะ ไอ้กูมีเหี้ย
โอ้ยพี่เจน
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวไอ้เหี้ย
ตาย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 เหี้ยตาย
โอ้ย
โอ้
ลงไปลงไปน้อง
ขึ้นไปดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปนั่นเป็นโต
อ้าว มันตีหัวตัวเองอ่ะ
ใครป่าวะ
อ้าวมึงเนียนเหรอ
เวล่ะ
อ้าวพิสูจน์
เน้นเน้น
ไม่กลัวหรอก มาเด้มาเด้
แบะ
เป็นอะไรกับกูวะมึงอะ เอาล่ะได้เวลาตัดสินแล้วพี่ เฮ้ยมันลังรอดอยู่ว่ะ มาดิกูอยากโดนขี้อ่ะอยากโดนขี้อ่ะน้องอยากโดนขี้ กระทะเอากระทะไปดิกระทะโอ้
เต็มหน้า
โอ้ย
รีบขึ้นมาเร็ว
เสียใจด้วยพี่
ๆเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ลาก่อนพี่
บึ้ม
มึงอะไรกับ
อืม
โอ้ยเล่น
โอ้
ผมหน้า
เป็นลม
มาสิวะ
ใครก็ไม่รู้แหละ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย กูตายเลย
ไอ้โดนข่มขืนไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้ที่ไปตายแล้ววะ
ตายยากตายเย็นเว้ย
นี่ไง
อ้าว
เรียบร้อย
แหม
พี่เจ็ด
ยอมโดนคนเดียวหรอก
นี่ไม่รู้ไอ้สัตว์เนี่ย โอ้ย
รู้อะไรรู้อะไร
ไอ้การช่วยกูก่อน
ไอ้เหี้ย
ดอกดอกแรกมันแค่หลอกเว้ย
เนี่ยเดินไม่ตรงอะเพื่อน
อย่ายิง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 
โอ้โห
เฮ้ยให้พี่ยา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 
การเป็นหน่วยซับ
แกต้องชนะป่านนี้แกต้องชนะ
ยา
เอ้า
เอ้ย
โอ้
โอ้ยใครวะเหี้ยโอ้
เฮ้ยเร็วไม่ไม่
ของดี
โอ้โห
แล้วมึงยิงไป
back up back up back up back up
ยิงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ตรงนะเดี๋ยวก่อน
ยิงไป
back up back up เออ back up ไป back up back up
ยิงไปยิงไปยิงไป
ไม่แล้วเนี่ย
back up ไปเพื่อน back up ไป
ไอ้รถรถไฟบ๊อบไปเนี่ย
back up มาแล้วมาแล้ว
เอาต่อยไม่ได้ต่อยไม่ต่อยไม่ได้
รถไฟบ๊อบ
เป็นโล่ก่อนเป็นโล่
ปล่อยกูปล่อยกู
เป็นโล่ก่อน
ขยับยากยังวะไม่ต้องใช้เอาโอ้ยเฮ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 ้ย
ระวังตาย
โอ้ยก็ตายแล้ว
โอ้กูตาย
เอ้ย
เล่นต่อจ้าเล่นต่อ
ไอ้เหี้ยกี่รอบแล้วเนี่ยโอ๊ย
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
บ้าเอ้ย
อะไรวะ
โอ้ย
อ้าวทำไมหลุดอ่ะ
โมคะโมโมโมคะโมคะไม่เอาไม่เอา
ทำแบทแมนกูเสียชื่อเสียง
โอ้โหด่านแม่ง
หน้าลงหน้าลุงก็เป็นหมา นี่เหรอบุดด้วยหมากูไม่เบรกแล้วกูไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ที่มือมีอะไรอ่ะไปดิ
บาสุ
ไปเลย
บาสุก้า
ไปเลยเถอะเราไม่ควรอยู่ด้วยกัน
โอ้พี่
ไม่ยิงซะด้วยสิเขาไม่ยิงซะด้วยสิ ไปไหนจ้า
โอ้โหรถช้าจัดอ่ะ
ข้างหน้าใครอ่ะ อ๋อ มาถูก
โอ้
เฮ้ย
ส่งของขวัญไปแล้วครับ
หลบหลบ หลบเลยกว่า ยอมเสียเวลาดีกว่าเสียเหรียญ
โอ้
มีคนแฮกแมปว่ะ
โชคดีนะผม เล่นแบบกลับทิศได้โอ้ เจอกันครับ
ครับเก่งครับ
ที่หนึ่งชิวๆเลยว่ะง่ายไปเปล่าวะ อยากโดนบาซูก้าว่ะ ทิ้งห่างจัดจัดมาแล้วเจะมาแล้ว โอ้ยถึงค็อกเทลด้วยนะคนนั้นอ่ะ
เหี้ยได้อย่างหวังเลยเป็นไง
โอ้โหขี้ขี้
บาซูก้าบา ไม่โดนเลยขอแม่นๆขอแม่น พี่เขียว พี่ยิงไม่อยู่เหมือนกันแล้ว
ยิงมึงเนี่ยได้ปะ
เฮ้ย เว้ย
เอ้ามีคนโดนว่ะ โอเค แล้วก็ โอ้ขออนุญาตด้วย มีมารยาท
มีมารยาทเนี่ยน่าจะต้อง
ไม่ให้แซงปลาไม่เอาไม่เอาอย่าแซง ไม่เอาไม่เอาไม่ดี
นี่แน่โอ้
อะไรอะไรอะไร
มีเยอะมีเยอะ
หายกันเนาะ
เราต้องเอาอาวุธดิเราไม่เอาทางลัดอะไร้สาระ
ไปดีกว่า
เฮ้
เฮ้ยเหี้ยมาอ้า
โอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกินไปเกินไปเล่นอย่างเงี้ยเกินไป
ไอ้ไอ้ทอมใครวะ